กรุงเทพมหานคร เสนอรายการกรุงเทพวันนี้ กรุงเทพมหานครเดินหน้าเพิ่มจุดบริการด่วนมหานคร Bangkok Express Service โดยกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า สถานีรถไฟฟ้า เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มทางเลือกในการเข้ารับบริการของประชาชนครับ ตามนโยบายขยายการบริการงานทะเบียนราษฎรของกรุงเทพมหานคร โดยการพัฒนาระบบการให้บริการ และเพิ่มจุดบริการให้เข้าถึงประชาชนมากขึ้น โดยที่ผ่านมานอกจากจะจัดรถทะเบียนเคลื่อนที่หรือว่า Bangkok Mobile Service ลงพื้นที่ให้บริการย่านชุมชนต่างๆ อย่างเช่น มหาวิทยาลัย โรงเรียน บริษัท ห้างร้านแล้ว ยังได้เปิดจุดบริการด่วนมหานคร Bangkok Express Service ไปแล้วทั้งหมด 7 แห่ง คือศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า และบริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS ได้แก่ สถานีสยาม สถานีพร้อมพงษ์สถานีหมอชิด สถานีพาราไดซ์พาร์ค ส่วนห้างสรรพสินค้าก็มีให้บริการประชาชนเช่นกันนะครับ ได้แก่ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแค และศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ครับ และขณะนี้ก็ได้เปิดจุดด่วนมหานครเพิ่มเป็นแห่งที่ 8 แล้ว ที่ห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสงธนบุรีเขตบางพลัด ตั้งอยู่บริเวณชั้น B โซน T พลาซ่าให้บริการด้านงานทะเบียนราษฎรนอกสถานที่ เฉพาะการทำบัตรประจำตัวประชาชน กรณีขอมีบัตรครั้งแรก บัตรหมดอายุไม่เกิน 1 ปี ขอเปลี่ยนบัตร คัดและรับรองสำเนารายการบัตร ยกเว้นกรณีที่ต้องมีการสอบสวนตามกฎหมายอย่างเช่น บัตรหายหรือว่าถูกทำลาย ต้องติดต่อที่สำนักงานเขต และให้บริการตรวจสอบคัด และรับรองสำเนาทะเบียนสูติบัตรของตัวเอง และมรณบัตร โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาไม่มีวันหยุดราชการครับ
กทม ต้องให้บริการแก่พี่น้องประชาชนมากกว่า 10 ล้านคน ผมจึงมีนโยบายที่จะเพิ่มจุดให้บริการ ซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึง อย่างสะดวก ยิ่งขึ้นนะครับ
กรุงเทพมหานครยังอยู่ระหว่างดำเนินการ เปิดจุดบริการด่วนมหานครเพิ่มอีก 3 แห่งได้แก่ ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแค เขตบางแค บริเวณสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่เขตคลองสาน สถานีรถไฟฟ้าอุดมสุขเขตบางนา รวมทั้งให้บริการณศูนย์บริการร่วมหรือว่า G-Point แห่งแรกที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มทางเลือกในการบริการด้านทะเบียนราษฎรให้แก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมมากที่สุดนั่นเองครับ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร